สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ เดี๋ยววันนี้ Ladda จะพาชม ขบวนพาเหรดสวยๆของมาที่นี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังแสดงวงโยธวาทิตโชว์นะคะ ทุกคน ที่นี่เขาจะวันนี้อากาศดีมากแล้วก็ดอกไม้สวยในสวนดอกไม้สวยมากแล้วก็จะเดินนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จะมีคนออกมาก่อนที่ขบวนจะมานะคะ เดี๋ยวรอชมขบวนนะคะ ทุกคนสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะวันนี้เป็นวันของเขานะคะ ดูหมาค่ะ หมาเล่นน้ำ <laughs> หมากินน้ำเฉยเลย <laughs> นี่ดูค่ะดูหมาดีหมา <laughs> ดิ่งกับวัน <laughs> แล้วมาโปรเจกต์ติ้ง โอ้ยหมาน่ารักมาก วุ้นกับเมนออนนะวุ้นกับเมนออน เออโอ้บูลด็อกเหรอโอ้ยน่ากลัว นี่ค่ะสามสามโอนสตาร์เป็น <laughs> เขาจะเดินขบวนเพื่อเอาใช้สิทธิ์ของเขานะคะ ใช้สิทธิ์ของเขาว่าวันนี้เป็นวันของเขา คือเขาต้องการอะไรเขาก็จะ มาแสดงออกในวันนี้ซึ่งไม่ผิดนะคะ วันนี้เป็นวันแรงงานของชาติ แห่งชาติค่ะ นี่ค่ะ วันของเขาเลยดูน้องบูลด็อกมาเข้าขบวนกับเขาด้วยนะคะ นี่เขาต้องการอะไรเขาก็จะเขียนบอก วันนี้เป็นวันอิสระของเขาที่จะต้องเดินถือป้ายเพื่อประท้วงนะคะ คือต้องการอะไรก็บอกตามนี้ได้ วันนี้เขาให้อิสระเต็มที่นะคะ นำขบวนด้วยรถตำรวจนะคะ นี่ค่ะ มีถ่ายด้วยออกทีวีด้วยนะคะ ฮัลโหล hi เขาถ่ายออกทีวีด้วย วันแรงงานแห่งชาตินะคะ เดินผ่านสวนดอกไม้ไปเลยนะคะ ไหน จะเดินผ่านสวนดอกไม้ไป นี่ค่ะสวนดอกไม้อยู่ตรงนี้นะคะเขาก็จะเดินพาเหรดกันไป บรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วงโยธวาทิตสวยๆนะคะ เล่นเก่งวงเนี้ย คือ พวกที่เขาทำงานแรงงานที่ใช้แรงงานกันแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัท ต่างๆหรือว่าทุกอย่างที่ใช้แรงงานจะหยุดหมดนะคะวันนี้ นี่แหละค่ะ Fagforbund ก็คือ จะช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างๆนะคะ ไอ ก็คือเราก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากนี้เพราะเราก็ตอนนี้เราก็ คือเขาก็ช่วยเรานะคะ คือใครไม่มีงานใครว่างงานอะไรเงี้ยก็ต้องมาได้เขาเห็น เขาก็จะช่วยได้นะคะ เกิร์ลีฟามิโกไฮ นัทเคมเบอร์เห็นไหมคะแต่ละบริษัทแต่ละอะไรก็ออกมา นี่ค่ะมีหลายวง วงโยธวาทิตเมืองนี้เก่งค่ะมีหลายวง ได้รับรางวัลก็มีนะคะ เอ้ยคนนี้หล่อด้วย คนมาชมด้วยนะคะนี่นะคะสวนดอกไม้สวยๆเราเอาวิวดอกไม้สวยๆมาฝากด้วยแล้วก็มีวัน ปรบมือค่ะ เยี่ยมค่ะ แสดงเก่งมาก แน่นมากนะคะตรงนี้ คือเขาต้องการอะไรเขาก็มาแสดงออกในวันแรงงานของเขานะ วันนี้ให้สิทธิ์เต็มที่เลยค่ะ เฮ้ยริสโค คือถ้าเขานี่ค่ะ จบด้วยขบวนรถนี่ค่ะ110นี่รถดับเพลิงนะคะทุกคน
Så i dag så spør Høyre, Frp og resten av de borgerlige: Hvorfor har man 1. mai? Jo, akkurat derfor! For å beskytte og bevare
สวนดอกไม้ สวยๆนะคะ
tryggheten til Ola Nordmann, folket på gata, meg.
ดอกไม้ก็จะสวยไปทั่วเมืองค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวขบวนจะมาสิ้นสุดลงตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งฟัง รัฐบาลมารับฟังความคิดเห็นของ ผู้ที่ทำงานค่ะ นี่เป็น ดูเรือใหญ่ออกไปนู่นค่ะ เรือใหญ่ออกไปเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมคะ เรือใหญ่ไปแล้ว อากาศดีค่ะวันนี้ เรือก็จะออกเที่ยวกัน แล้วก็เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ มีคนมานั่งรอที่จะชมพิธีการที่เปิดแล้วก็จะมีท่านมา เปิดงานนะคะ แล้วก็คอยรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีปัญหานะคะ เห็นเรือใหญ่ไหมคะเรือใหญ่ไปนู่นแล้ว เรือมาจากเมืองเฉียนนะคะ เรือนั้น คนเยอะนะคะ วันนี้แต่ว่าก็สู้ วันชาติไม่ได้นะคะ วันชาติจะเยอะกว่ามากมายเลยนี่ขบวนก็ไม่ยาวมากนะคะ นอร์เวย์ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ บริเวณนี้จะเป็น ที่ตึกที่ทำงานของ รัฐบาลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โชว์เวลามีงานมีอะไรเขาก็จะโชว์ตรงบริเวณนี้ อย่างงานเซตสมัยเขาก็จะมาโชว์ตรงนี้กันค่ะ ขบวนก็จะจบลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะร่วมรับฟังคำบรรยายจากท่านนะคะ บรรยากาศดีค่ะริมน้ำ จากภรรยานะคะกลุ่มนี้
วันแรงงานแห่งชาติ เริ่มประกาศใช้เป็นทางการเมื่อพ.ศ. 2499 หรือค.ศ. 1956 นะคะทุกคน สำหรับประเทศไทยเราก็ เริ่มใช้เมื่อพ.ศ. 2475 นะคะ จอมพลป.พิบูลสงคราม หรือสมัยรัชกาลที่ 8 นะคะ ให้ประกาศเป็น วัน
ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะคะศูนย์รวมของคน
ที่ 1 เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ 1 พฤษภาคมค่ะ
ที่จะมารวมกันตรงนี้นะคะ หลังจากที่ขบวนเสร็จแล้วนะคะ
ของทุกปีค่ะ
ดอกไม้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ดูค่ะ ทุกขบวนจะมารวมจบลงที่ริมน้ำนี่นะคะ จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เขาจะมีพิธีกรกล่าวเปิดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ผู้คนที่ต้องการแสดงความคิดเห็นต้องการอะไรขึ้นไปบนเวทีได้นะคะ มีทีวีเตรียมถ่ายทอดด้วยนะคะ 2 ช่องเห็นไหมคะนี่ 2 ช่อง 3 ช่องข้างบนนั่นอีก
Gratulerer med dagen, kamerater! Velkommen til Rådhustrappa.
เขาบอกยินดีกับวันแรงงานนะคะวันนี้
Her vet jeg vi skal få.
เขาร้องเพลงนะคะ
Gi gode nok rammebetingelser, og velger å si nei til ny kraftproduksjon. Det er urovekkende og et tankekors at den krafta industrien en gang bygde vår velstand på, kan vi som nasjon risikere å miste. Plass. Er det liten vits å diskutere.
Og det som er skummelt, er at de rettighetene kan forsvinne fort.
วันแรงงาน
Heldigvis er det mange unge som jobber for at vi skal fortsette å ha de rettighetene, og ikke minst gjøre de enda bedre.
สากลนะคะ เป็นวันแห่งการต่อสู้ของผู้ ใช้แรงงานนะคะ ผู้ใช้แรงงานออกมาร่วม
Så til den eldre garde som er bekymret for den late ungdommen.
เดินขบวน เพื่อเรียกร้องสิ่งสำคัญต่างๆซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล
Jeg er sikker på at vi kommer til å kjempe like hardt som dere, bare på en annen måte.
มารับ ฟังปัญหานะคะ
Men vi trenger deres støtte.
เพราะฉะนั้น ทุกคนต้อง
Jeg lover i hvert fall å gjøre min del.
ออกมาแสดงความคิดเห็น
Og Jens,
หรือปัญหาของตัวเองที่
hvis du hører meg,
มีให้รัฐบาล
som du kanskje er vant til, så kommer også etter Jonas i dag.
ได้รับรู้นะ คะ
Tusen takk.
นอรเวย์ก็เริ่มใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะคะทุกคน
โอเคนะคะสำหรับวันนี้พามาชมงานวันแรงงานแห่งชาติที่เมืองเราเองท่ามกลางดอกไม้สวยๆนะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะจะพาชมสิ่งสวยๆงามๆอีกกลับมา อีกทางนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน